ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมีลักกี้แบร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Yulgang นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการใช้ UgPhone ด้วยนะครับสำหรับคนที่บอกว่า lag หรืออะไรแบบนี้ คือเรื่องแรกก่อนนะ ต่อไปเรื่องที่ 2 ก็คือการหาใบการันตีตีบวก10บวก9บวก10 หาจากช่องทางไหนบ้าง แล้วก็ที่เขารับตีกันเนี่ยเขาทำยังไง ก็สำหรับใครที่อยากจะทำตามก็ทำได้นะครับ หรือว่าขี้เกียจทำก็ไปซื้อกับเขาเลยก็ได้ มันก็ที่วิธีการเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนการขาเงินบาททุกวิถีทางที่มีรวบรวมมาทั้งหมดนะครับ ที่เขาทำกันตอนนี้นะ เอาเรื่องอะไรก่อนดี เอาเรื่องขายเงินหยวนก่อน เอ้ยเอาเงินบาทก่อนแล้วกันนะ อันนี้คนถามมาเยอะนะครับ เดี๋ยวมีขึ้นให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ก็จะขายหยวนเป่าเนี่ย ซึ่งมันขายไม่ได้แล้วไงเขาก็เลยแบบว่าไปขายของเป็นเหรียญยุทธภพแทนนะครับ ก็เอาเหรียญยุทธภพเนี่ยไปขาย เห็นไหมราคา 80,000 ยุทธภพเนี่ยจะอยู่ที่ 69 บาทนะครับ สำหรับคนขี้เกียจปั๊มเองนะครับ ใครขายเหรียญยุทธภพ ขายเหรียญยุทธภพ160,000เท่ากับ 99 บาท เห็นไหมครับ ตามราคาเลย ส่วนราคานี่ อันนี้หมีเอามาจากในบอร์ดของวันนี้นะ วันอื่นอาจจะลดอาจจะขึ้น อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำกันเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการค้าขายวิธีหนึ่งก็คือเซฟ7เห็นไหมครับ รับกด การันตีอาวุธบวก9 600 บาท รับกดการันตีชุดตั้งแต่7ถึง10 เห็นไหมครับ ก็อันนี้หมีสรุปราคาให้ฟังอย่างเช่นถ้าเราซื้อเองใช่ปะ บวก7เนี่ยเขาอาจจะได้จาก โปรโมชั่นอื่นที่มันแถมมา แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นในส่วนบวกอาจจะยกตัวอย่างจากบวก10อย่างเงี้ย ถ้าหมีจำไม่ผิดนะ เติมเองน่าจะประมาณ 600 700 3 750 แต่ถ้าเกิดบางคนหัวหมอนิดนึงอาจจะไปเติมผ่านร้านอาจจะถูกลงเหลือ 560เหลือ 500 600 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็มาเอากำไรตรงนี้คือ 300 บาท อันนี้เพื่อนๆไม่งงเนาะ หรือว่าบวก7บวก8ที่เขาซื้อมาจากแพ็คอื่นมันได้มาอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะเอาตรงนี้มาขายได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าเฮ้ยเขาทำยังไงอ่ะ แล้วเขาจะโยนเราจะโยนอาวุธให้เขายังไง ให้เขาไปตีแล้วให้เขาส่งมาทำยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวบอกวิธีหาเงินบาทก่อน อันนี้โปรโมทให้แล้วกันครับเนี่ยรับไม่อั้นเลยก็สำหรับคนอยากหาเงินขายของสุลต่านก็ S1 S2 S3 S4 แต่ S4 เยอะสุด S2 ก็น่าจะเป็นพี่คนนี้นะครับ ก็เผื่อใครอยากจะไปหาขายพี่เขารับอยู่ก็ไปว่าช่วยแล้วกันนะครับรับซื้อปีกเหล็กอ่ะเสื้อคลุมจำนวนราคา IB รับในเกมเงินนอกอ่ะก็สามารถรับมาหามาขายแกได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากหาเงินบาทก็พยายามเข้าบอร์ดบ่อยๆเข้าไปดูว่าเอ้ยตอนนี้สุลต่านเขารับอะไรอยู่สุลต่านเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตามไปคุยกับเขาเลย ตามไปดูนะครับแต่ว่าเป็นไปได้ควรจะไปอยู่เซฟเดียวนะถ้าเกิดอยู่คนละเซฟมันไม่สามารถส่งได้นะครับ อ่ะต่อไปอีกช่องทางหนึ่งการหาบาทก็คือรับเลเวลเห็นไหมครับรับเลเวลช่วงโปร69 บาทใส่ทุกโค้ดก็สามารถทำตามได้นะครับถ้าใครอยากจะหาเงินบาทตามนะครับ ราคาก็ถ้าเกิดสมมติเขาตั้งประมาณนี้เพื่อนๆก็ไม่ถ้าใครจะทำก็อย่าไปตัดเขานะ เดี๋ยวราคามันจะลงนะครับก็ เป็นแนวหาช่องทางนะครับ อันนี้มีคนขอมามีก็เลยรวบรวมให้นะครับ ต่อไปยุทธภพขาย ID สร้างเซฟก็ปกติครับก็จะมีคนขายเข้าตัวไปแล้วก็ สร้าง ID ไปขายนะครับวันแรกๆก็ขายตัวละ100เลยนะ วันนี้หมีไม่รู้ราคาแล้วก็สำหรับคนที่ยังจะทำอยู่ก็สามารถไปขายได้นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เปิดถึง S104 เรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นเทพดาบไปแล้วนะอีกไม่นานก็คงมีชิชิโอะแน่นอนมีโดเรมอนหรือเปล่าโดบิตะต้องมาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่เคนชินมาละ เคนชินมาเรียบร้อยนะเคนชินมาแล้วต่อไปต้องมีล็อกแมนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นส่วนรวบรวมการหาเงินบาทนะที่หมีคิดได้นะครับต่อไปวิธีการส่งโอนดาบนะสมมุติใช่ไหม สมมุตินะอันนี้มีอยู่ S40 ใช่ป่ะ คนที่จะเอาขายหมีเนี่ยเขาก็ต้อง S40 เหมือนกันถูกไหมครับวิธีการหา ใบการันตีเนี่ยแต่ใบการันตีบวก7บวก8เนี่ยมันแพ็คไหนเยอะแยะแต่บวก9บวก10เนี่ยแหละ หายากบวก10หาจากอะไรมันจะมีอยู่2ช่องทางนะก็คือการเติมเงิน แต่จริงๆมันไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะก็คือการตีบวกเนี่ยแหละครับการตีบวกเนี่ยแหละเพื่อนๆพยายามตีบวกให้ถึงบวก9บวก9คือที่หมีทำนะ แค่บวก9อาวุธมันจะขึ้นมาครับเป็นขายอยู่ มันเป็นตัวมันเป็นถุงอยู่ซ้ายบนข้างๆแพนกวินอ่ะเพื่อนๆเห็นปะ นั่นแหละเข้าไปก็กดเลยมันจะเป็นยันสีฟ้ามันเขียนว่าการันตีบวก10ติด 100% ส่วนทุนน่าจะประมาณ750หรือเปล่าว่ามีผู้ผิดขออภัยถ้าไปเติมผ่านร้านก็จะถูกลงก็เผื่อใครแบบว่าจะรับทำอาชีพนี้ก็ทำได้นะ ต่อไปไปรับของเขายังไงก็อย่างที่บอกไปลงบอร์ดเสร็จก็คุยกันตกลงอันดับแรกต้องอยู่เซฟเดียวกันถูกไหมอย่างของหมีอย่างเงี้ยถ้าหมีจะหาใครตีบวกดาบให้ก็หมีก็ต้องไปหาเซฟ S40 เหมือนกันถูกไหมครับ หลังจากคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้วเอาก็ไปหาที่สถานที่ไปโยนในเมืองไม่ได้นะครับต้องสถานที่เอาเป็นแบบคนไม่มีนะพยายามไปแบบไกลๆหรือที่มันต้องไม่มีคนนะครับ เสร็จแล้วทำยังไง อันนี้สมมุตินะสมมุติหมีเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ย เป็นคนที่จะซื้อเขาก็คือจะเอาอาวุธของหมีให้เขาตีใช่ไหมหมีก็อันนี้สมมุตินะหมีนัดกับเขาตรงนี้เลยตรงเนี่ยตรงพี่จิ้งจอกเลยว่าหนึ่งเนี่ย หมีก็โยนอาวุธครับ อันนี้มีสมมุตินะสมมติดาบอันนี้คือบวก9แล้วเฮ้ยผมจะฝากพี่เขาบวก10หน่อยครับ บวก10 900 บาทไอ้น้องได้เลยครับพี่โอ้โหเราก็กดวางเลยครับ นี่เห็นไหมมันจะลงมาแต่ข้อควรระวังคือเพื่อนๆจะต้องซื้อ เพื่อนๆควรจะต้องซื้อสมุดม่วงนะครับถ้าเกิดไม่มีสมุดม่วงเวลาโยนของจะหายนะอันนี้สำคัญมากนะครับ ก่อนจะทำพันธุกรรมหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมเติมสมุดม่วงนะครับถ้าเกิดไม่มีสมุดม่วงเราจะโยนของไม่ได้นะครับโยนของแล้วหายเพราะฉะนั้นก่อนจะทำพันธุกรรมอะไรแต่ว่าพ่อค้าที่เขารับตีบวกเขาจะเตือนอยู่แล้วแต่นี้หมีคือแค่ย้ำเฉยๆก็คือว่าทั้งคนที่โยนของและคนที่รับต้องเติมสมุดม่วงอย่างเดียวนะไม่อย่างนั้นรับไม่ได้อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติหมีไม่เติมสมุดม่วงใช่ป่ะหมีโยนของจะหายเลย แต่ถ้าเกิดสมมติหมีโยนไปแล้วอ้าวคนรับตีบวกเขาไม่ได้เติมสมุดม่วงเขาก็เก็บของหมีไม่ได้อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะทำพันธุกรรมอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมเติมสมุดม่วงครับเสร็จแล้วพอโยนเสร็จแล้วใช่ไหมครับพ่อค้าที่เขา จะรับตีอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้ามารับอาวุธเห็นไหมเขาก็จะเก็บของได้ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วทำไงก็ไม่มีอะไรครับสมมติดาบอันนั้นบวก9เขาก็กดจับตีเลยเพื่อนๆนึกภาพออกไหม แล้วมันกูตกข่าววะ อันนี้สมมตินะหมีเป็นพ่อค้าหมีรับอาวุธมาแล้วเอาหมีก็กดตีเลยครับแค่นั้นเอง แต่เนื่องจากดาบหมีมันแตกอีกรอบนึงแล้วนะแม่งวนกันอยู่ตรงนี้ชีวิตแม่งบวก4บวก7หมีบอกเลยนะระหว่างไปตีเองกับไปหาพ่อค้าคุ้มมาเยอะครับแม่ง 700-800 แล้วจบดีกว่าเพื่อนๆไปหมุนอย่างนี้นะ 5,000 10,000 นึงก็ไม่จบ บวก7ไปบวก8มันติดแค่ 15% เองโอ้ติดยาก อันนี้สมมติหมีเป็นพ่อค้าใช่ป่ะสมมติตอนนี้ดาบบวก9แล้วเอาหมีก็เอาใบการันตีขึ้นมาตีบวก10เลยครับพอบวก10เสร็จแล้วทำไงก็โยนของกลับมาครับก็โยนของกลับมา แต่เวลาโยนก็ต้องดูดีๆต้องไม่มีคนด้วยนะเว้ย ต้องไม่มีคนด้วยนะครับโยนไปจ้ามา ผมดาบบวก10แล้วครับต่อไปคนที่ซื้อก็เก็บแค่นั้นครับจบแล้วโอ้โหพี่ครับดาบผมบวก10แล้วครับโอซ่าแค่นี้ครับคือวิธีทำ โอ้โห อันนี้สมมติดาบบวก10แล้วกันนะประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วนใบบวก10หาจากไหนบ้างก็อย่างที่หมีบอกครับก็ตีบวก9มันก็จะขึ้นมาขายตรงซ้ายบนราคา750มั้งท่านผู้ผิดขออภัยนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ใบบวก10สีฟ้าเนี่ยขึ้นมาอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะต้องตีบวกครับของอะไรก็ได้11ชิ้นเนี่ยให้มันรวมกันบวก80 อย่างเช่นใช่ป่ะสมมติมี11ชิ้นหมีก็อาจจะบวก 80 ชิ้นก็ได้แล้วเห็นไหมครับนะ ของหมีนี่ขาดอะไรบ้างวะเนี่ยขาดแหวนนะครับประดับหมีไม่ได้ตีต้องไปตีนะครับให้มันขึ้นแค่นั้นเองจบ แต่จริงๆมันอาจจะมีช่องทางอื่นที่ทำให้ใบการันตีบวก10มาขายก็ได้นี่หมีไม่รู้นะแต่หมีรู้อยู่2ช่องทางแค่นี้ครับ ก็เผื่อใครที่แบบว่า จนปัญญาแล้วที่จะบวกเองอย่างหมีเป็นต้นอย่างเงี้ยบวก7ไปบวก10โอ้ยบนลูปแม่งไม่จบสักทีแล้วก็อยากจะให้มันกลับมาขายบวก10ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ต่อไปอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆแบบไม่อยากไปซื้อกับพ่อค้าเองก็ไปทำตัวเด็กก็ได้ ไปทำตัวเด็กยังไงอันนี้สมมติให้ฟังนะครับ สมมุติตัวเด็กตัวนี้มีอยู่เซฟ40แต่มันไม่อยู่40นะ มีขี้เกียจทำสมมุติอยู่40ใช่ไหมอ้าวแล้วเราจะทำยังไงเราจะปั๊ม ใบตีบวกเองเงี้ยจะไปขายคนอื่นทำยังไงใช่ไหมครับเราก็ทำตัวเด็กอันดับแรกเลยแล้วก็ต้องตรงกับเซฟเราสมมติมีอยู่40ก็ต้องอยู่40แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำขายจริงๆมีแนะนำให้ไปเซฟ1 2 3 4เซฟ4จะคนเยอะสุดสุลต่านเงินแน่นๆพร้อมเติมก็ ถ้าเกิดสมมติเข้าไม่ได้ก็ไปซื้อ ID ครับที่คนขาย ID อ่ะ ID เซฟ4เซฟ1เซฟ2เซฟ3อะไรก็ว่าไป ก็ไม่มีอะไรครับก็เอาตัวเนี้ยให้มันตีบวกอาวุธอะไรก็ได้ให้มันขึ้นบวก9มันก็จะมีขายบวก10แค่นี้ครับจบแล้ว วิธีปั๊มก็คืออ้าวเราก็ไปปั๊มตัวเด็กเนี่ย1ตัว 1ตัวก็พยายามตีบวกอะไรก็ได้ให้มันบวก9ถูกไหมครับตีบวก9เสร็จแล้วอย่าลืมไปซื้อสมุดม่วงด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาโยนมาเราไม่ซื้อสมุดม่วงเราเก็บไม่ได้ถูกไหมครับเพราะนั้นอย่าลืมซื้อสมุดม่วงด้วยแค่นี้ครับจบแล้วเรียบร้อย ถามว่าเอาจะปั๊มยังไงก็ตัวรอง1ตัวไงก็ตัวเด็กเนี่ยแหละก็ไปเซฟนั้นสมมติอยู่เซฟ4จะขายเซฟ4ก็ปั้นตัวเด็กเลย10ตัว ตัวหนึ่งก็พยายามตีบวก9ให้ได้ก็จะได้เป็นใบกันแตก บวก10มาขาย735ถ้าแนะนำนะไปเติมผ่านร้านจะถูกลงแล้วก็เอาไปเติมกับคนที่เขารับ900บาทแล้วก็กำไร300อันนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่าง แต่ไม่ต้องมาตั้งตามราคาหมีก็ได้อันนี้ราคาตลาดไปดูกันเองหมีไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวคนมาว่าหมีไม่ใช่อะไรหมีไม่เกี่ยวแค่บอกวิธีทำ เพราะว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยบางคนเขาก็อาจจะแบบว่าขี้เกียจมานั่งปั้นตัวรองก็ได้ถ้าเป็นหมีหมีก็ขี้เกียจปั้นนะขี้เกียจมานั่งตีบวกหมีก็อาจจะซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าไปเลย900บาทจ่ายไปก็จบๆอะไรประมาณนี้นะ อย่าลืมก่อนจะโอนเดลตังอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมผ่านกลางด้วยนะครับพยายามเช็คเครดิตด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็เกิดการโกงกันเยอะนะก็ระวังด้วยครับเป็นห่วงนะครับ ต่อไป UgPhone นะครับ คนถามว่ากากก็อันนี้พูดกันตามจริงที่หมีใช้อยู่หมีเปิดให้ดูเห็นไหมนี่ โยกลางหนึ่งอ้าวโกสโซเอ็มให้ดูครับเห็นไหม เนี่ยก็ auto อยู่มันหมีก็ bot อยู่ตอนนี้ก็5-6 เกมอ่ะหมีก็ไม่เห็นว่ามันจะหลุดนะอันนี้พูดกันความจริงเฉยๆนะ ไม่ได้ปกป้องอะไรนะเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยเดี๋ยวหมีแม่งโดนจ้างมาก็ต้องปกป้องคือหมีเป็นคนตรงไปตรงมา เห็นไหมนี่ก็ The Ragnarok ก็ปล่อยอยู่ นี่ The Ragnarok นี่ปล่อยมา 24 ชั่วโมงแล้วนะ ไม่ได้มาดูเลย ปล่อยแบบยาวข้ามศตวรรษเลย Ghost ก็เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้หมีทำเกมเยอะหมีไม่มีเวลาดู แล้วนี่ก็ไอตรงนี้ปกติเปิด RM แต่อันนี้มาสาธิตให้ดูประมาณนี้นะครับอ่ะคำถามเด็ดเลยก็คือว่าอ้าวสรุป UgPhone ทำไงให้ไม่ lag ใช่ไหม เอ้ยออกมาดีกว่าครับเดี๋ยวมีขออนุญาตออก UgPhone อันนี้บอกจริงนะจากประสบการณ์ใช้เองเลยก็คือมันจะมีให้เราซื้ออยู่ 3 แบบใช่ไหมถ้าเพื่อนๆซื้อ UVIP บางคนชอบของถูกไง9 บาท 8 บาทต่อวันมันก็ต้องแหลกอยู่แล้วอันนี้พูดตามความจริงนะไม่โกรธกันนะ ไม่อันนี้มีพูดถึงเจ้าของ ถ้า <laughs> เขาฟังนะก็ UAP มันก็ตามสเปคอะโอ้มันราคา 8 บาท 9 บาทใช่ไหม มันจะให้แบบไปเทียบบางตัวตกโอ้โห ว่าตก200 300 บาทอะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะนั้นมันต้องแหลกอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีระดับหนึ่งอีกระดับหนึ่งหมีไปลองมาก็มีแหลกบ้างไม่แหลกบ้างแต่ว่ามันก็ดีกว่า UAP แต่ถ้าเกิดถามหมีเลยนะเอาแบบไม่ต้องบ่นเลยใช่ไหมเอาแบบว่าไม่แหลกเลยหมีแนะนำ SVIP จ่ายแพงกว่าหน่อยแต่จบจริงครับก็อย่างที่หมีนะดูดิหมีก็เปิดอยู่เนี่ยกี่เกมเนี่ย อันนี้พูดจริงว่า SVIP อะโอเค ถามว่ามีหลุดไหมก็มีนะแต่คือมันไม่ได้บ่อยมากครับมันแบบนานๆทีแบบ 6-7 ชั่วโมงอะรับได้ 6-7 ชั่วโมงก็ของหมีใช่ปะ step หมีก็ไปเล่นเกมอื่น หมีไปเล่นเกมอื่น พอหมีทำอะไรเสร็จแล้ว 6-7 ชั่วโมงหมีก็มาดูทีไล่เกมมานั่งดูทีเห็นว่ามันช่วยการประหยัดเวลาหมีเล่นมากนะยิ่งเกมพวกที่มันต้องบอด24 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้ สรุปนะ แรงไม่แรงอยู่ที่งบถ้าเพื่อนๆไปซื้อ UAP เพื่อนๆก็ต้องรับความเสี่ยงว่าวันละ 8-9 บาทมันก็ต้องแหลกอยู่แล้วใช่ปะ บางคนบอกว่าเอ้าเชี่ยวันละ 8-9 บาททำไมมันสู้ค่ายอื่นไม่ได้ค่ายอื่นแม่งแพงกว่าเยอะเลยถูกปะ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรม UgPhone ด้วยใช่ไหมไม่ใช่แบบ ไปเทียบ UAP อ้าวกับไปค่ายอื่นเขา200 300อย่างนั้นมันก็แน่นอนอยู่แล้วถูกไหมครับในขณะที่ว่า SVIP ที่มันไม่แหลกจริงๆเนี่ยมีก็เปิดให้ดูอยู่นะสบาย เนี่ยชีวิตหมีเห็นไหม นั่งเล่นทุกเกม ปั่นทุกเกมถ้าเกิดหมีไม่ได้ใช้ UgPhone น่ะแล้วมันไม่ดีจริงหมีคงไม่มาใช้เสียเวลาชีวิตหรอกเอาบางคนบอกอ้าวเฮ้ยมันก็แหมเขาให้เงินหมีเอาอันนั้นมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอันนี้หมีเป็นคนตรงๆอะนะถ้ามันไม่ดีหมีก็บอกไม่ดีถ้าดีก็บอกดี อ่ะก็ตามนี้เลยครับ สรุป UAP สามารถใช้ได้นะแต่แหลกแน่นอนอันนี้พูดกันตรงๆเลย ถ้าเพื่อนๆซื้อถูกก็ต้องยอมรับความเสี่ยงถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไม่แหลกก็ต้อง SVIP แค่นี้จบเลยเนี่ยจะไปเล่นกี่เกมก็ได้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยจะของหมีนี่บอกเลยจะให้เปิดอีก10เกม15เกมหมีก็เล่นได้ครับถ้าใช้วิธีนี้นะ แต่ต่อไปก็อยู่ที่สเปค ความสามารถของเพื่อนๆแล้วแหละว่าจะแบบ หัวไม่ระเบิดก่อนหรือเปล่ามีคนทำอย่างหมีหัวระเบิดเยอะนะ หัวระเบิดก็คือเพื่อนๆต้องแบ่งครับ แบ่งเขาเรียกว่านะเซลล์สมองซีกซ้ายซีกขวาเกมนี้เกมนี้เกมนี้ซีกหนึ่งเกมนี้ซีกหนึ่งก็ลองดูได้ <laughs> ลองดูได้ มีคนลองทำอย่างมีหัวแตกจริงๆเขาบอกหัวแตกนะครับประมาณนี้อ่ะก็เพราะว่าหมีแนะนำทุกอย่างหมดแล้วที่หมีทำมาทั้งหมดนะในเกี่ยวกับ UgPhone นะทำยังไงให้แบบว่าไม่ lag ก็ใช้ SVIP ก็ใช้จริงเนี่ยรายเกมมันไม่ lag จริงก็บอกว่าไม่ lag แต่ว่าบางทีอ่ะอันนี้พูดถึงนะบางทีไปเล่นเกมเซฟนอกอย่าง Ghost อย่างเงี้ยมันอาจจะต้องเปิดตัว VIP ตัว IP อะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ดู คือเราไปเล่นเซฟนอกเขาเราไปมุดเขามันก็ต้อง lag อยู่แล้วตามหลักแต่บางคนไม่ทราบนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดสักนิดนึงแล้วกัน อ่ะอย่าง Ghost อย่างเงี้ยเห็นไหมมันเป็นเซฟเกาหลี เกมเซฟเกาหลีมีเราก็ต้องไปมุดเปลี่ยน IP เราเป็นเกาหลี เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยน IP เกาหลีมันก็ไม่ lag ถูกไหมครับเนี่ยเห็นไหมเราก็ไป OVPN Spider จะไปเล่นเกมไหนของเซฟนอกก็แล้วแต่มัน lag อยู่แล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนแค่นี้ครับจบแล้ว เราเปลี่ยน VI เราเปลี่ยน ping แค่นั้นก็จบแล้วเห็นไหมครับ ส่วน The Ragnarok อ่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง lag เพราะว่าช่วงนั้นน่ะโดนโจมตีหนักมากโดนโจมตีจากคู่แข่งอ่ะ ก็อาจจะต้องเปิดครับตอนนั้นนะเปิด111แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วตอนนี้ไม่ lag แล้วคนเลิกไปเยอะ <laughs> คนเลิกไปเยอะนะเนี่ยเมื่อก่อนหมีก็เปิด11ไม่ lag คือเอาเป็นว่ามันอยู่ที่แต่ละเกมแล้วกันบางเกมมันก็ต้องมีการแบบเปิดทำให้มันลื่นนะเพราะว่าบางเกมมันโดนโจมตีหนักอย่างเงี้ยหนึ่งใช่ปะข้อที่2คือบางเกมที่เปิดจากเซฟนอกบางทีเปิดจากเซฟนอกมันจำเป็นต้องมุดจริงๆไม่งั้นมัน lag นะครับเชื่อเถอะไปเล่นเซฟนอกเพื่อนๆจะเล่นโปรแกรมอะไรมันก็ lag หมดเพราะว่า ping มัน400 500ถูกปะ อันนี้พูดเคลียร์นะอันนี้แบบหมีไม่ได้แบบว่าเข้าข้างอะไรนะหมีก็ ใช้จริงอ่ะ SVIP มันดีก็บอกว่าดีประมาณนี้นะครับ ขอให้คนเล่นเกมโยกังอย่างมีความสุขวันนี้มีสรุปให้หมดเนาะ รวบรวมการขายบัตรทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นในส่วน การใช้ UgPhone แบบไม่ lag นะครับ แล้วก็วิธีการ ปั๊มใบตีบวก10แบบ unlimit เลยแล้วแต่เพื่อนๆเลยจะไปทำตัวเด็กตีบวก9แค่นี้มันก็ขึ้นขายแล้วเพื่อนๆก็ซื้อ ถ้าเกิดสมมุติไม่อยากซื้อคนอื่นก็ไปปั้นตัวเด็กเองไงแล้วก็โยนอาวุธของตัวเองให้กับตัวเด็ก แต่ว่าต้องไม่มีคนนะแล้วก็เติมบัตรม่วง2อย่างอันนี้ย้ำแล้วนะไม่ใช่เดี๋ยวพอถึงวันเพื่อนๆไม่ได้เติมบัตรม่วงไปโยนอาวุธแล้วเก็บแล้วมันหายขึ้นมาดีว่าหมีไม่ได้หมีเตือนแล้วถูกเปล่า พอโยนอาวุธเสร็จแล้วตัวรองก็ต้องเติมด้วยเพราะว่าถ้าตัวรองไม่เติมมันเก็บอาวุธไม่ได้ครับ ประมาณนี้แหละแล้วเจอแล้วก็พอส่งมาให้ตัวรองเสร็จแล้วตัวรองก็ตีบวกเสร็จแล้วก็โยนมาให้ตัวหลักคืนจบในเมืองโยนไม่ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ